วันนี้ที่เราอัดคลิปกันอยู่เนี่ยเป็นวันที่ สิบเอ็ด มกราคมนะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นวันเกิดของอดีตกองหลังทีมชาติไทยอย่างณัฐพร
ครับ
พาลิตและเขาก็ได้ประกาศผ่าน Facebook ถึงเรื่องสำคัญเลย
ใช่ครับก็ณัฐพรพลิตเนี่ย
ครับ
คือวันที่ สิบเอ็ด เนี่ยเป็นวันเกิดแล้วก็ครบรอบ สามสิบเจ็ด ปี
ครับ
เจ้าตัวก็เซอร์ไพรส์เลยแล้วกันนะฮะก็ประกาศแขวนสตั๊ด
ครับ ใช่
ทันทีนะฮะก็จะ หันเห ก็มาเป็นเฮดโค้ชของทีมเยาวชน เอส ซี จี เมืองทอง ยู สิบห้า ปีด้วยครับ
ครับแม้ว่าจะประกาศแขวนสตั๊ดเนี่ยแต่ว่าเส้นทางในวงการลูกหนังเขาไม่ได้ไปไหนก็คือตอนนี้กำลังทำหน้าที่เฮดโค้ชระดับเยาวชนอยู่
ครับ ครับ
นะครับเขาก็มีการเผยแพร่ผ่าน Facebook ของตัวเองนะเรียกว่าลายยาวตั้งแต่สมัยค้าแข้งระดับนักเรียน พูดถึงทุกสโมสรที่เคยค้าแข้งนะครับแล้วก็ถ้าพูดถึงความสำเร็จของณัฐพรเนี่ยเคยได้แชมป์ไทยลีกกับชลบุรีปี
ใช่ครับ
สองพันเจ็ดนะครับแล้วก็สองแชมป์ไทยลีกกับเมืองทองปี
ครับ
สองพันเก้า สองพันสิบ เนี่ยเขาบอกว่านั่นคือเป็นจุดโมเมนต์ที่น่าจดจำของเขานะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ความฝันสูงสุดของเขาก็ทำได้แล้วก็คือการติดทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับเขาบอกว่าที่เขาประสบความสำเร็จมาได้ถึงทุกวันนี้ก็เพราะว่าความอดทนแล้วก็ความมุ่งมั่นของเขานั่นเอง
ใช่ครับ ก็ตลอดระยะเวลา สิบแปด ปีเนี่ยโอ๊ตณัฐพรพลิตก็ถือว่าเป็นคนที่มีระเบียบวินัยมากอย่างหนึ่งนะฮะ
ครับ ใช่ครับ
ก็ สิ่งนี้ทำให้เขาประสบความสำเร็จด้วยนะครับผม
ครับผมก็คิดดูประกาศแขวนตอนอายุ สามสิบเจ็ด นะครับแต่ว่าฤดูกาล
ครับ
สองพันสิบแปด เนี่ยก็ยังเล่นระดับไทยลีกสูงสุดนะ
ใช่ฮะ
กับราชนาวีก็เป็นถือว่าเป็นผู้เล่นตัวหลัก คือจะบอกว่าณัฐพรเนี่ยเล่นไทยลีก
ถูกต้องฮะ
หลายๆทีมเนี่ย เป็นแนวรับที่ไว้วางใจได้
ถูกต้องฮะ
นะครับแล้วก็พูดถึงที่สิ่งที่น่าชื่นชมก็คือเรื่องระเบียบวินัยการรักษาสภาพร่างกายเนี่ยสิ่งนี้ผมมองว่าน้องๆเยาวชนน่าเอาเป็นตัวอย่าง
ครับผม เขาก็จะ ทำดี ในเรื่องต่อไปก็คือใน U อ่า Head Coach ยู สิบห้า ของเอส
ครับ
ซี จี เมืองทองนะ เขาบอกว่าอยากจะเก่งๆเหมือนกับรุ่นพี่ของเขาเหมือนกัน
ใช่
คือ
ครับ
เป็นจุดเริ่มต้นเลยนะ ก็รอดูนะครับ เอส ซี จี เมืองทอง ยู สิบห้า ปีเนี่ย มีรายการของยูทลีกอยู่นะฮะ
ครับผมก็เดี๋ยวติดตามผลงานของณัฐพรนะครับเขาตั้งเป้าหมายว่าพอประสบความสำเร็จจาก
ครับ
นักฟุตบอลอาชีพแล้วเนี่ยตอนนี้เขาอยากเป็นเฮดโค้ชคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงในเมืองไทยนะครับติดตามกันว่าณัฐพร
ครับ
พลิตจะสามารถทำได้หรือไม่ครับ